เป็นหาดหนึ่งที่สวยมากในจังหวัดนครศรีธรรมราช แต่ก็จะไม่บอกนะครับว่าเฮ้ยมานั่งตรงไหนว่าชิลจังนะไม่บอกเดี๋ยวจะมีคนมาแย่ง สวัสดีครับนี่คือวิดีโอล็อกของซอคเกอร์นะครับวันนี้ซอคเกอร์แล้วก็คุณหมิวนะครับ นั่งอยู่ด้านโน้นออกมาพักผ่อนนิดนึงนะครับหลังจากที่ไม่ได้ออกไปไหนมานานมากไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยจากเหตุผล ที่ทุกคนก็รู้ดีนะครับว่าโควิดระบาดหนักมากแล้วก็ทุกคนก็ไปไหนไม่ได้เลยแต่ที่ซอคเกอร์ออกมาตรงนี้เนี่ยแทบจะไม่มีคนเลยนะครับขับรถมาจากสุราษฎร์นิดเดียวประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะครับมันไม่มีคนเลยครับเดี๋ยวจะ pan กล้องไปให้ดูเนี่ยเดี๋ยว pan ให้ดูแบบไม่มีเลยเนี่ยมีคุณหมิวนั่งอยู่ ข้างหลังก็เป็นสวนมะพร้าวใช่ไหมครับด้านนี้ก็เป็นเหมือนกับสุดหาดแล้วครับมันเป็นสุดหาดตรงนี้ก็เป็นต้นหูกวาง ต้นหนึ่งแล้วก็เราก็ มากางเก้าอี้ปูเสื่อนั่ง ไม่มีใครเลยสักคน จอดรถไว้ข้างบน แล้วก็เดินลงมาวันนี้เนี่ย วันเสาร์ด้วยแล้วก็มีเวลาก็เลยคุยกับคุณหมิวว่าเอ้ยลองขับรถไปหาที่นั่งเล่นดูไหมเพราะว่าเราก็ไม่ได้ออกไปไหนมานานมากแล้วแต่ก็ต้อง save ตัวเองครับก็คือเราจะไม่แวะที่ไหนเลยขับมาอย่างเดียวแวะ ครั้งเดียวก็คือใส่น้ำมันแค่นั้นเองเสร็จแล้วเราก็จะเก็บของทุกอย่างแล้วก็กลับก็เป็นบรรยากาศที่ชิลมากเป็นบรรยากาศที่ซอคเกอร์รักมากแบบนี้นะครับ เดินบนหินก็ร้อนนิดนึงนะครับ เนี่ยแทบไม่มีคนเลย ชิลมาก แทบไม่ใช่แทบไม่มีคนไม่มีเลย เนี่ยทุกคนเคยเห็นปะ เนี่ยลูกอะไร ใครรู้เม้นต์มาหน่อยนะครับ มันอยู่ริมหาดเลยเนี่ย เยอะมาก สุดหาดแค่ตรงนี้ครับ คือถ้าไปด้านโน้นก็เป็นโขดหินซึ่ง ค่อนข้างจะ อันตรายแล้วก็ ร้อนด้วย เพราะตอนนี้บ่าย 3 โมงนะครับ หินมันร้อน ซึ่งเดินเท้าเปล่าๆเนี่ยไม่ดีแน่ แต่ตั้งแต่มานี่ก็ยังไม่โดนน้ำทะเลเลยนะ สักนิดนึงนะครับ เอาละ นี่คือบรรยากาศที่ ทะเลที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ สุดหาดตรงนี้ก็นี่ฮะไม่มีคนเลย ยืนยันอีกครั้งนะครับ มีแค่ผมกับคุณหมิว2คนแค่นั้น อุ้ย ก็เดี๋ยวกลับไปที่ ใต้ต้นหูกวางที่คุณหมิวแล้วกันนะครับ คือมีแค่รอยเท้าของซ็อกเกอร์เลยดู มีแค่รอยเท้าซ็อกเกอร์เลย รอยเท้าอื่นไม่มี มีแค่รอยเท้าเราจริงๆ เป็นยังไงบ้าง โอเคปะ
จ้า
ผม
ผมรักคุณ
ก็นี่คือบรรยากาศทั้งหมดแล้วกันนะครับ กับการ
อะไร
ฮะ
บรรยากาศทั้งหมดอะไร
บรรยากาศทั้งหมดที่มานั่งริมหาดไง
ทำไมต้องเหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยเพราะว่าไปยืนคุยอยู่ตากแดด
ทำไมต้อง
และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้แล้วกันนะครับ อยากจะมาทักทายเพื่อนๆทุกคน ที่ Subscribe อยู่ใน YouTube ของ Soccer คุณหมิวบอกให้ไปนั่งปิดข้างเธอ
ไม่ต้องบอกนะ อุ้ยเห็นเป็ด
และทั้งหมดนี้ก็คือ วิดีโอล็อก ของ Soccer สำหรับคลิปนี้นะครับ พาคุณหมิวมา
ชิวเอา
ชิลเอาท์ที่ ริมชายหาด ที่ที่หนึ่งนะครับ ก็เป็น สิ่งที่อยากทำ อยู่ประจำแต่ว่าก็ทำไม่ได้ เพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์แบบนี้นะครับ ปกติซอคเกอร์ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนอยู่แล้วครับ นอกจากไปออกไปวิ่งตอนเย็นที่บึงขุนทะเลก็เคยทำคลิปไปแล้วตอนไปวิ่งดูลิงอะนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับว่างๆซอคเกอร์ก็จะไปถ่ายคลิปให้ดูอีกนะครับ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกัน สถานการณ์แบบนี้ก็ไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ลาไปพร้อมกับพุง ย้วยๆแล้วก็ พยูนตัวโตๆข้างๆครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ